อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียง POWER AMP ของ Samson นะครับผมเป็นรุ่น Servo นะครับผมขีดสองสี่ศูนย์นะฮะมี volume ซ้ายขวาในตัวนะครับผมเนี่ยนะฮะเสียงดีมากเลยเอาเข้า ซี ดี นะฮะจาก Denon มาเข้าตัว POWER AMP ได้เลยนะครับไม่ต้องผ่าน PRE AMP นะฮะเนี่ยนะลำโพงที่ใช้ลองเป็นลำโพง Sony คู่นี้นะฮะ นี่นะฮะเสียงดีมากอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็สวิตช์ on off ครับอ่ะอันนี้อ่า volume นะฮะเดี๋ยวปิดก่อนนะฮะอ่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่า เสียงออกปกตินะฮะซ้ายขวา เนี่ยนะฮะ อ่าอ่าเดี๋ยวเปิดสองข้างครับ เนี่ยนะฮะเสียงดีมากนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่นะฮะอันนี้ไฟบ้านเรานะครับผม speaker นะคะใส่ด้านนี้ได้เลยนะครับผมคู่หนึ่งนะครับผมส่วนด้านนี้ใส่ อาร์ ซี เอ ครับ จาก Input จาก ซี ดี Output มาเข้า In ตัวนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยนะแล้วต้องใช้ตัวแจ็คตัวนี้ด้วยนะครับผมสองอันนี้นะครับผมใส่เข้าไปนะฮะ อ่า สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากครับผมไม่มีตำหนิเลยนะครับผม มีบ้างเล็กน้อยนะฮะมุมหน่อยอ่าเนี่ยนะฮะ ฝากขายตามนี้เลยนะครับ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
I don't need no money.